เห็นเงินแลนโนแห่งนอนนั้นดี และลาที่ที่เดินทางแต่ มีไม่มีเราอยู่บ้างแต่ก็ไม่ทำให้ฉันล้มลา คือจะไม่คิด อะไร แค่ทำความใจให้มันเพลินเพลอ รอมลำต่อมันเลิกเก่าตึกหมอนใส่คู่กายที่มี อยู่บ้านใหญ่ก็ว่าสบาย แถมใครเฉยใจก็ยังไม่มี แต่อยากออกไปได้ดีถ้าพอมีเงินและมีเวลา
ตอนนี้ผมมาถึงผาแดงแล้วนะครับ
ความทุกข์ ความสุข
ตรงนี้จะมีป้ายจอดรถอยู่ผมก็เลยเอารถเข้าไปจอดในต้นไม้
ความสุขของมนุษย์โลก
เมื่อกี้ก็ฝนตกปรอยๆตลอดทางครับ ตอนเข้ามาจะเห็นมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ผมไปดูมาแล้ว ยังสร้างไม่เสร็จ แต่ตรงที่ขับรถเข้ามาที่ผมหมุนกล้องไป จะมีห้องน้ำอยู่ เข้าใจว่าน่าจะไปอาบน้ำตรงนั้น แล้วก็ที่นี่จะมีป้าย เกี่ยวกับเรื่องของข้อกำหนดในการพักแรมกลางเต็นท์ ผมมองว่าบริเวณนี้น่าจะเป็นจุดกลางเต็นท์นะครับ แต่ไม่สามารถเอารถเข้าได้ เพราะว่า มีป้ายจุดจอดรถอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวไปดูหน้าผากันก่อนละกัน
ความสุขของมนุษย์โลกก็ยังมีบ้างพอได้ออกออกมาเดินทาง ก็มีหลายหลางทำให้สุขใจ ชีวิตมันก็แค่นี้ได้กินได้คิด
ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ ตรงจุดชมวิวผาแดงนะครับ จะมีก้อนหิน แล้วก็มีลักษณะของ สีเส้น ขีดแดงๆไป น่าจะเป็นเขตอันตรายครับ ไม่ควรไปยืนตรงนั้น แล้วก็ จะมีมุมก้อนหิน ตรงนี้น่าจะ นั่งถ่ายรูปได้ จากจุดที่ผมซูมจะเห็นถนนนะครับ ถนนนี้จะวิ่งเลาะชายเขามาเรื่อยๆ พอมาถึงบนเนี้ย จะได้ยินเสียงรถยนต์วิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเวลาเลยครับ อยู่บนนี้จะได้ยินเสียงรถชัดเจนทีเดียวเลยครับ คิดว่าถ้านอนที่นี่ก็นอนฟังเสียงรถกันทั้งคืนเพลิดเพลินกันไป ตอนแรกตั้งใจว่าจะนอนที่นี่ไปนั่งจุดชมวิวฝนมาอย่างแรงเลย แล้วก็น่าจะค่อนข้างลื่นด้วย น่าจะไม่เหมาะในการนั่งเล่น แล้วก็เย็นๆ ไม่น่าจะได้มองเห็นดวงอาทิตย์แล้ว เพราะว่าฟ้าครึ้มเมฆเต็มไปหมด แล้วตอนนี้ ยังพอมีเวลา เดี๋ยวไปนอนคุยกับคุณธงชัยดีกว่า
ไปไหน อยากทำก่อนที่ร่างกายบอกว่าไม่ไหวขอพักสักที
สวัสดีครับ สรุปว่าทริปนี้ ไม่ได้นอนผาแดงนะ มาที่บ้านคุณธงชัย วันนี้คุณธงชัย เตรียมน้ำไว้โดดเล่นกันด้วย เอาเป็นว่าขอจบทริปบุรีรัมย์ไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันครับ ก็พอออกจากบ้านคุณธงชัยแล้วก็เดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้วสิ้นเดือนจะไปธุระบ้านเกิดแล้วก็ กลางเดือนมีธุระสนับสนุนครอบครัวอีกก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวทริป รอบอีสานนี่ ว่ากันอีกทีก็ยังเสียได้อยู่ครับถ้าไปต่อนี่ยาวแน่
ไหลที่ที่ต้นแทนทาย
วันนี้นอนคืนน่าจะคืนที่เจ็ด เพราะว่ามาสองวันแรกนอนบ้านคุณธงชัย แล้วก็คืนที่สองนอนบ้านผู้พันโอสามสี่นอนกับบางหมาน คืนที่ห้านอนกับคุณโสเฮ้ยห้าหกสิ สามสี่ สี่ห้า คืนที่หกนอนกับคุณโส คืนนี้คืนที่เจ็ดวันนี้พรุ่งนี้วันที่แปดกลับบ้านโอ้โห
อันนี้วันนี้กินกล้วยปิ้งนะ
นี่วันนี้ คุณธงชัยฉลองด้วยเลี้ยงฉลองกันด้วยกล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้งบ้านๆครับ
อ่าบ้านๆเลยครับ ที่นี่เยอะผลไม้เยอะนี่กล้วยเต็มไปหมดเลยครับ <laughs> เต็มสวนเต็มสวน มาที่นี่ไม่อดนี่มีแม่ แม่ชวนคุยด้วย เออ มาแล้วยายดีใจมากมีคนมาคุยด้วย เดี๋ยววันไหนใครอยากมากับผมนัดมานะเดี๋ยวพามาเที่ยวบ้านสวนคุณดวงชัยบอกต้อนรับทุกคน ครับนี่มีดูห้องมี ห้องรับรองนะนี่ห้องรับรอง นอนหลายคนเลยแล้วก็มีเรือนไม้ด้วยรับรอง ครับแล้วก็เมื่อกี้คุณธงชัยบอกต้องทำกับข้าวกินเองนะมานี่มีห้องครัว ห้องครัวคุณธงชัยเข้าไปแหละแล้วก็ตรงนี้เป็นเรือนใหญ่ที่คุณธงชัยนอนกับยายแล้วก็ อันนี้ที่ผมโดดเล่นน้ำประจำถ้าใครดูคลิปผมบ่อยๆนะ นี่แหละตรงนี้จุดเล่นน้ำ โอเคครับสวัสดีครับ